สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม SariPizza นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น Minecraft ในมินิเกมที่มีชื่อว่า Skywars แล้วกันนะครับ ก็ก่อนอื่นผมขอพูดอะไรสักอย่างหนึ่งก่อน ผมจะบอกว่านับตั้งแต่คลิปนี้ไปผมจะไม่ทำคลิป เอ่อ คลิป พี วี พี แบบที่ผมเคยทำมาก่อนนะครับ ผมจะทำเกี่ยวกับการเล่นเกมตามปกตินะครับ เป็นการแคสเกมแบบปกติไปเลยนะครับ ก็ผมอยากให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ ก็ที่ผมจะพูดก็มีแค่นี้ครับ ก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย ไป โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าผมจะรอดไปจากเกมนี้ได้ไหม มาเปิดกล่องแป๊บ โอเค มีมีหมวกเหล็กแล้วก็กางเกงเหล็กนะครับ โอเค ผมขอหยิบของที่มีประสิทธิภาพมากสุดนะครับ เพราะว่ามันใช้งานได้ดี เอาขุดบล็อกเพชรตรงนี้ก่อน โอเค โอเค สวยด้วย โอเค เดี๋ยวผมเอ่อจัดเรียงของก่อนเพื่อที่จะให้มันหยิบง่ายแล้วก็ใช้งานง่ายนะครับ ผมขอฟาร์มเอ่อ redstone ตรงนี้ก่อนนะครับ red เอ่อไอ redstone พวกนี้เนี่ยมันช่วยเพิ่มเลือดสีทองนะครับ ก็จะทำให้เราอึดขึ้นกว่าเดิมนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอต่อไปตรงกลางก่อน อืม โอเค ไม่ ไม่ตายก็ว่าไป มา ลุย จังหวะนี้ครับ โอ้โห ตี ตีแบบหลอย ตี ตีแบบหลอย จะได้ไหมอือหือ จังหวะนี้มันก็หลอยผมเหมือนกัน อือหือ จังหวะนี้ต่างคนต่างหลอย อือหือ รอดไหม ตี ตีทีนึง โอ้โห จังหวะนี้ อือหือ ไม่ ไม่มีใครยอมใครเลย โอ้โห จังหวะนี้ผมโดนสวนเยอะมากเลย โอเค จังหวะนี้ ต้องชนะ ต้อง ต้อง ต้องชนะ ต้องชนะ ต้อง ต้องชนะ อือหือ ตีไป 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 อืม อืม จะรอดไหม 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 อือหือ จังหวะนี้นัวมากเลยนะฮะ โอเค โอ้โห ผมว่าผมเริ่มมองแล้วว่ะ โอเค จังหวะนี้ โอ้โห ผม โอ้โห รอด โอ้โห เกือบตายแล้วกู โอเค จังหวะนี้ผมหยิบของ <laughs> ผมขอรูทของแป๊บนึงนะฮะ โอเค เอามา มายึดเลย โอเค จังหวะนี้ ผมรู้สึกว่าผมต้องหาดาบใหม่แล้วแหละ เพราะว่า เออ ดาบหินเนี่ยมันตีเบามากเลยนะครับ อุ้ย มี emerald รู้สึกว่าต้องได้ดาบแล้วล่ะ ต้องได้ดาบ อือหือ เยี่ยม ดาบ enchant ซะด้วย เออ บวก sharpness หนึ่งนะครับ ก็ประสิทธิภาพเนี่ยเท่าดาบเพชรเลยนะครับ โอเค มา เดี๋ยวผมขอไปบวกต่อก่อน โอเค เดี๋ยวผมขอเก็บของที่ไม่ได้ใช้ก่อน อุ้ย อุ้ย จังหวะนี้โดน โดนหลอย โอ้ จังหวะนี้ โอ้โห จังหวะนี้ โอ้โห ปาเพลไป โอ้ เชี่ย อู้ โอ้โห เกิดการหลอยขึ้น แม่ โอ้ จัง จังหวะนี้ ปวด ปวดหัวเลยกู ปวดหัวเลย โอ้โห อุ้ย เฮ้ย มี มี มีคนมาหลอย มีคนมาหลอย อือหือ ไอสัตว์ เอ้ย โอเค ต่อจากเกมเมื่อกี้นะครับ โอ้โห จังหวะ จังหวะแบบผมทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ คือผมเพิ่งเหนื่อยจากศึก ศึกครั้ง ศึกครั้งก่อนอ่ะ แล้วแบบมันคือมันมาหลอยหลังแบบเนี้ย โอ้โห แม่งไม่ไหวว่ะ โอ้ จังหวะนี้ผมขอ loot ของก่อนนะครับ ขอแบบรีบ loot แล้วกันแล้วแล้วผมก็รีบไป loot ของตรงเลนกลางนะครับ โอเค โอเค ตอนนี้ผมเจอ emerald นะครับ รู้สึกว่าจะได้เป็นดาบ iron enchant นะครับ โอเค มาดูกันว่าเป็นดาบอะไร โอ้โห ต่อไปเลนกลางแล้ว โอเค รู้สึกว่าของน่าจะพร้อมบวกแล้ว โอเคมา โอ้โห ได้ freeze ด้วย ได้เออเป็นของอุปกรณ์ที่มีชื่อว่านีโมนะครับ จะทำให้เวลาเราโจมตีเนี่ย มันจะติด knock knockback แบบกระเด็นไกลมากนะครับ เป็นอุปเป็นอุปเออแบบเป็นอุปกรณ์ที่โกงมากมากเลยครับ โอเคเดี๋ยวผมต่อไปเลนกลางแป๊บนึง โอเค มา ตอนนี้ก็ฟาร์มตรงนี้ก่อน โอเค ไปขุดไป โอเคของซ้ำเยอะมากเลย รู้สึกโอ้โห ดาบ ดาบจะเต็มตัวแล้ว เปิดร้านขายดาบได้เลยนะเนี่ย โอเคครับ ผมเจอ ผมผมเจออลีมาจังหวะนี้ตีว่าไปทีนึง โอ้โห จังหวะนี้ตีว่าตีว่าไปทีนึง โอ้โห เจ้าจังหวะนี้ combo ไป combo ไป โอ้โห จังหวะนี้นีโมไปทีนึง โอ้โห นีนีโมไปทีนึง โอ้โห จังหวะนี้ตกไปเรียบร้อยเลย โอ้โห เนี่ย มัน มันแบบของก็ของดี มันก็ มัน มันก็โกงแบบนี้แหละ อือหือ ผมมาขุดตรงนี้ของซ้ำเยอะมากเลย อือหือ ของซ้ำอีกแล้ว ให้ตายสิ คุ้มไหมเนี่ย โอ้โหว่าจะซ้ำเหอะ โอเค ได้รองเท้า ไม่ดิ ได้ ได้กางเกงเพชรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องเคลียร์ของในในตัวออกแล้วรู้สึกว่ามันของซ้ำเยอะเกินไป ผมไม่ไหวว่ะ โอเค เคลียร์ไป เคลียร์ไป โอเค เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวผมต่อไปเลนกลางก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค โอเค สวยได้แอปเปิลทองนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะต้องไปเตรียมบวกกลับไปข้างหน้าแล้ว มา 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 โอเค จังหวะนี้มันตกน้ำทีนึง โอเค รู้สึกว่าจะเน้นดูเชิงกันมากกว่านะครับ โอเค จังหวะนี้ผมขอไปตั้งหลักตรงนี้ก่อน โอเค ถ้ามันจะบวกเดี๋ยวผมต้องกินแอปเปิลทองแล้วเพื่อเพื่อที่ให้ตัวเองอึดขึ้นนะครับ โอเค ตอนนี้มันจะมาแล้วมันจะมันจะมาแล้ว โอ้จังหวะนี้ โอ้โห จังหวะนี้ โอ้โห อือหือไอ้นี่มันเล่นลิ้น ไอ้นี่มันเล่นลิ้น อือหือตีไปทีนึง อือหือตีไป โอเค ตีไป อือหือจังหวะนี้ผมเชิง ผมเชิงมั่วเลย ตีไป ตีไป จังหวะนี้ โอ้โห คอม combo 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 ไป เอาไปดิ เออ ก็มาดิครับ ก็ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ อือหือจังหวะนี้ ต่างคนต่างแลกหมัด อืมแลกเลือดแลกหนอง แลกเลือดแลกหนอง ไปดิ อือหือไม่ ไม่กลัว ไม่ มาดิ อือหือจังหวะนี้ โอ้โห ผม ผมตีว่าวผม ผมตีล้ม อือหือจังหวะนี้ผม ผมโดน ผมโดนสวน อือหือจังหวะนี้อันนี้ผม ผมสวนคืนบ้าง อือหือจังจังหวะนี้มันเล่นตีข้างนะครับ โอ้โห จังหวะนี้ แม่ขี้โกงจังเลย อืมผมเสียเปรียบว่ะ โอ้โห ผมเสียเปรียบว่ะ เอ้ย จังหวะนี้ปาโพไป โดนไหม โดนไหม อือหือรอดนะครับ โอ้โห เกือบตายแล้วกู โอ้โห จังจังหวะนี้ ต้องเพิ่มเลือดแล้ว โอ้ เสียว เกือบตายอ่ะ เชี่ย โอ้โห ตั้งหลักแป๊บ โอ้โห ตั้งหลักแป๊บ ตั้งหลักแป๊บนึง โอ้โห เกมตึงจัดเลย ไม่ไหวว่ะ โอ้ผมแบบตีลมบ่อยมากเลยแหมพอพอมาเล่น SkyWars เนี่ยฝีมือกูตกยับเลย โอเค ถ้าผมได้หมวกเหล็กเนี่ย ไม่ดิ ถ้าผมได้หมวกเพชรเนี่ย full full diamond แน่นอน โอเค ผมขอตั้งหลักแป๊บนึง โอเค มาผมพร้อมบวกแล้ว อ่า ถ้ามันมาก็ขอให้บวกกันให้ให้มันจบๆตรงนี้แหละ ไอ้จ้าเก่าจ้าเดิม โอ้โห จังหวะนี้แลกไปทีนึง แลกไปทีนึง แลกดาบไปทีนึง โอ้โห จังหวะนี้ โอ้โห ลอยหลัง ลอยหลัง ลอยลอยหลัง มาดูกันว่าอุ้ย นีโม่ทีนึง โอ้โห ตี ตีตกไปดิ โอ้โห จังหวะนี้นีโม่ช่วยชีวิตผมอีกแล้ว โอ้โห ตายไปดิครับ ตายไปดิครับ โอเค จังหวะนี้ โอ้ ผมยังไม่ได้ ผม ผมยังไม่ได้หมวก หมวกเหล็กเลยอะจะมาหลอยผม โอ้โห จังหวะนี้ ออกมา ผมจะรอดไหมจะรอดไหมโอ้โห จังหวะนี้ รู้สึกว่าไอ้นี่มันจะใช้คอมนะครับ โอโอเค โอเค ผมต้องตั้งหลักก่อน มาจังหวะนี้ มุมเดิม มุมเดิมเลย มุม มุม มุมเดิมเลย มุม มุม มุมเดิมเลย โอ้โห มาตีแรงจังวะ เอ้ย มา มาตีแรงเกิน เกิน เกินไปแล้วจังหวะนี้หนีโม่ไปทีนึง โอ้ ตีน็อกน็อก knockback กันนึงตกไหม ตกไหม ตกไหม ตก ตกไหม จะตกให้ไหม อือหือตาย โอ้โห จังหวะนี้ เหนื่อยเลยกู โอเคครับ ก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ โอเค ถ้าแบบ อยาก อยากให้ผมทำคลิปต่อนะครับ ก็อย่าลืมกดเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ ก็ผมจะพยายามลงคลิปแบบนี้ให้บ่อยขึ้นนะครับ แล้วก็จะมีเอ่อทางด้านของคลิปเล่นเกมอื่น แล้วก็เล่น Minecraft ในมินิเกมอื่นกันกันด้วยนะครับ ก็ฝากติดตามในคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันคราวคราวหน้านะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ โอเค ไป